โอ้กินสูงจัดแพะ ท้องแก่อีก ท้องแก่นี่ก็ท้องลงแล้วเนี่ยใกล้แล้ว เช้าออกแม่เลย ทีเด็ดนะครับ แปด โอ้โหหนาจัดต้องปิด โอ้แกะสองอาทิตย์กว่านะครับ ช้าแพะมาอีกเนี่ยแปด แปดเลยเนี่ย ผู้ แปดผู้เลยนะ แปดผู้เลย อนาคตพ่อพันธุ์ หาหนุ่มกินใหญ่เลย แปดแปดเช้าเนี่ย นี่ แปด โอ้ บึก ดูดิ ใหญ่ บึกบึกเลยอ่ะ นี่ เต็มเต็มเลย ใหญ่นะ ยังไม่ถึงชั่วโมงเลยออกมาเนี่ย แป๊บเดียวแล้วก็ปล่อยตามธรรมชาตินะ อ๋อสะดือเดี๋ยวให้ใส่เบตาดิน โอ้โหร้อง เป็นพ่อร้อยกอนะครับ แม่สามสายเลือด หานมกินแล้วอ่ะ หานมกินแล้ว เจอไหมเจอเต้านมไหม อืม ปีนึงให้สองท้องแพะ ทั้งแพะทั้งแกะครับผมถือเป็นสัตว์เศรษฐกิจ ระยะตามทั้งท้องสี่เดือนกับยี่สิบวันไม่เกินห้าเดือนออกลูกครั้งหนึ่งนะครับ สมบูรณ์สมบูรณ์เนี่ยสอง ปีละสองท้อง ถ้าไม่สมบูรณ์ก็ สองปีสามท้องแน่นอนนะครับ ถือว่าคุ้มๆเศรษฐกิจตัวจริงครับผม อนาคตพ่อพันธุ์เลยตัวเนี้ยมาตัวผู้ทั้งคู่เลยนะครับ